Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยฮานอยบวก วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมมาฝากกันนะคะ แล้วหลังจากคลิปนี้จะมีหวยลาวด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ยังไงฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะ จะได้มีกำลังใจในการลงหวยลาวนะคะ แล้วก็มาดูวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนทุกคนนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า แล้วต้นบ้านให้อะไรกันไปบ้างนะจ๊ะ วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ เราต้นบ้านให้เป็นเซตนี้นะคะ ทุกคนเซตนี้ พอมาดูสูตรตัวเองเหมือนละเมอเขียนทุกคน <laughs> นะคะ ก็แต่ว่าเข้านะคะ แต่ว่าเข้าทุกคนเข้า สามสี่ นะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ มาดูกันก่อนนะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะของเรานะคะ สามสี่ นะคะ เข้าเลยนะคะ ตัวเน้นนะคะ แล้วต้นบ้านบอกว่าเด่น สองสาม ถ้าใครวิ่งนะ สายวิ่งรูดนะคะ ก็ได้นะคะ ได้ด้วยนะคะ แนวทางปกตินะ สำหรับ วี ไอ พี นะคะ สองสาม สองสาม นะคะ เด่นบนนะคะ ได้นะคะ สายรูดวิ่งนะคะ ได้นะคะ สองสาม นะทุกคนนะ สองเจ็ด มันมีตรงนี้ด้วยนะทุกคนนะ สองเจ็ด นะคะ มีในชุดด้วยนะ ถ้าเล่นวินชุดใหญ่ทั้งสองห้องนี่ก็ถือว่าเข้าหมดนะคะ ทุกคนนะ ตามตารางมีครบทุกตัวนะคะ ก็ดูทุกคนแล้วต้นบ้านให้ สองหกเจ็ด นะคะ แล้วต้นบ้านบอกว่าสามตัวแตกคือถ้าใครเอาไปเป็น สองเก้าเจ็ด แล้วตามสามตัวนะ แตกเลยนะคะ แล้วต้นบ้านก็คิดว่า คิดว่าน่าจะมีคนตามบ้างแหละนะคะนะนะคะ สองหกเจ็ด กับ สองเก้าสองเจ็ด นะทุกคนมันหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันนะคะ ดีใจอะนะคะ ดีใจที่ทางเราเข้านะคะ สองตัวนะคะ สำหรับเลขฝันทุกคนมันมาอีกแล้ว ศูนย์ห้า นะทุกคนนะ มีพี่ในห้องตามด้วยนะคะ ตามฝันต่อนะคะ ตามฝัน วี ไอ พี ต่อนะคะ คือ วี ไอ พี เมื่อวานนี้มันแตกสามตัว แล้วยังจะมา ศูนย์ห้า อีกนะคะ ฝันของเราต้นบ้านเนี่ย ฝันห้าตัวเนี่ยนะคะ มาอีกนะคะ เลขฝันทุกคนนะคะ ถือว่าผ่านมากๆนะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วต้นบ้านก็ดีใจมากๆที่แนวทางเราต้นบ้านผ่านนะคะ เอาล่ะทุกคนนะคะ มาต่อนะ มาต่อที่ยี่สิบหกนะคะ ยังไงทุกฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อ ทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้บ้านเราก็ มีวิกฤตยังไงก็วิกฤตทั่วโลกอ่ะ ยังไงทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ว่างๆก็มาดูหวยกันดีกว่าทุกคนนะ แก้เครียดนะคะ <laughs> เอาล่ะนะคะ วันที่ยี่สิบหกแล้วต้นบ้านมีอะไรมาฝากกันนะ ไปไวๆเลยนะคะ วันนี้นะ ก็จะเป็น <coughs> เอ่ จะเป็น แปด หก นะคะ ห้า เก้านะในตารางนะคะ ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ดนะคะแปด หก ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ดนะคะ แปด หก ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ดเรามาเจาะกันนะคะ ค่อยมาดูตัวเด่นนะคะ แปด หก แปด เก้า แปด เจ็ดนะคะ แปด หก แปด เก้า แปด เจ็ด ห้า หก ห้า เก้า ห้า เจ็ดถ้าใครย้อนไปดูแล้วต้นบ้านอะ แนวทางอะย้อนตัวเด่นหมดเลยแต่ว่ามันก็ยังดีว่าเมื่อวานวันที่ห้าเราเข้านะคะก็ไม่เป็นไรนะทุกคนสามารถย้อนไปดูได้นะคะ เข้าย้อนแบบเด่น กัน ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะคะ เอาละนะ ตัวกันนะคะเราเริ่มมาจากกันให้ก็จะเป็น หก เจ็ด เก้า เจ็ดนะคะ หก เก้า นะทุกคนนะคะ แล้วก็มันจะมีขอกันอีกตัวหนึ่งทุกคนมันจะเป็นสิบสามชุดมันก็จะไม่มากไม่มายเท่าไหร่นะคะขอกันอีกตัวหนึ่งก็คือแปดศูนย์นะทุกคนนะคะ ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวสามตัวแล้วต้นบ้านจะให้แนวทางนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเด่นกันก่อนทุกคน พรุ่งนี้ Lottobanbanคิดว่าน่าจะเด่นแปด เจ็ดนะทุกคนนะคะ เด่น เด่นแปด เจ็ดนะคะ เอาล่ะนะมาดูชุดแปด เจ็ดกันนะคะว่าแปด เจ็ดมีอะไรเด่นบ้างนะทุกคนนะ แปด หก แปด เก้า แปด เจ็ดนะคะ เจ็ดก็จะมีห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ประมาณนี้ทุกคนนะคะก็จะมีหก เจ็ด เก้า เจ็ดนะทุกคนนะก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับตัวเด่นในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็พิจารณาดูนะทุกคนนะคะแนวทางแล้วต้นบ้านวันนี้ก็ไปทั้งสองห้องนะคะทั้งปกติและ วี ไอ พี นะทุกคน อยู่ที่ว่ามันจะไปเด่นหรือไปเจาะนะคะยังไงทุกคนพิจารณาดูนะคะแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขีดสีให้ทุกคนได้เห็นชัดๆก่อนนะ แปด หก แปด เก้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ดนะทุกคนแต่เจ็ดกับหนึ่งมันก็ค่อนข้างน่ากลัวแต่ว่า แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ว่าไปตามสูตรนะทุกคนเข้าไม่เข้าก็มาลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ตัวกัน นะคะ เด่นนะคะเด่นแปดเจ็ดนะคะพรุ่งนี้นะคะ ยังไงก็ทุกคนก็พิจารณาดูนะคะเผื่อมีตัวชอบเหมือนละต้นบ้านนะคะก็ขอให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปคลิปหวยลาวนะคะจะลงหลังจาก เอ่อคลิปฮานอยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนมาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ต้นบ้านลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ